สวัสดีค่ะป้าแบมก็ มา
คนตุ๊กคนยากใครตาย
ที่วัดนะคะ เจ้า
มีร่องใส่กับเมานี่เนาะ
เจ้า วัดหนองบวกส้มนะคะ นี่ก็ท่านจะมีบริจาค โลงนะคะสำหรับคนจนนะคะ วัดหนองบวกส้มนะคะ
เนี่ย ครับซึ่งวันใส่ให้เลย
นี่ก็เป็นวัวที่ ท่าน ขอ คือมาจากโรงฆ่าสัตว์นะคะ อายุเจ็ดปีนะคะนะคะวัวนะคะ ก็ขอแนะนำวัดใหม่นะคะ หนึ่งร้อยสามสิบห้านะคะ ของจังหวัดเชียงใหม่นะคะเป็นวัดล่าสุดนะคะ วัดที่หนึ่งร้อยสามสิบห้านะคะ ก็ เชิญชวนพี่น้องนะคะ ที่อยู่เชียงใหม่นะคะช่วยบำรุงวัตถุ บำรุงพุทธศาสนานะคะ มา ร่วมทำบุญกันได้นะคะ นี่เป็นวัดใหม่นะคะเป็นอารามมาก่อนนะคะอารามหนองบวกส้ม แล้วเดือนตุลาได้ สถาปนาเป็น วัดหนองบวกส้มนะคะวัดใหม่ล่าสุดของอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ วัดที่หนึ่งร้อยสามสิบห้านะคะ ก็ เรียนเชิญพี่น้องทุกท่านนะคะ ร่วมทำบุญนะคะ ช่วยกันบำรุงพุทธศาสนาตอนนี้ก็กำลังสร้าง กำลังสร้างอยู่นะคะมีการก่อสร้างนะคะ ตอนนี้กำลังก่อสร้างนะคะตรงนี้นะคะพระเจ้าทันใจนะคะ ตรงนี้นะคะ กำลังกำลังก่อสร้างอยู่นะคะ มาร่วมทำบุญกันได้นะคะพี่น้อง ศาลาธรรมนะคะศาลาธรรม นะคะ ก็มาร่วมทำบุญได้นะคะพี่น้องนะคะ ร่วมทำบุญ วัดหนองบวกส้มนะคะ วัดหนองบวกส้มนะคะ ตุ๊เบิ้มนะเจ้าตุ๊เบิ้มเป็นเจ้าอาวาสนะคะ นะคะ ก็มาร่วมทำบุญนะคะ นี่ก็จะเป็น วัว <laughs> วัว นี่ก็จะเป็นวัวนะคะ นี่ก็จะเป็น ศรัทธาที่มาช่วยเลี้ยงวัวซื้อกล้วยมาทำบุญนะคะ มาเลี้ยงวัวนะคะ นี่ก็จะเป็น วัดนะคะ นะคะ นี่ก็จะเป็นวัวที่มาจากโรงฆ่าสัตว์นะคะเนี่ย นะคะ ที่ ท่านเจ้าอาวาสท่าน ช่วยชีวิตมาจากโรงฆ่าสัตว์นะคะ นะคะ <laughs> นะคะ น้องวัวนะคะ น้องวัวนะคะ น้องวัว น้องวัวที่ได้ไถ่ชีวิตโคมานะคะ ไถ่ชีวิตโคโดยท่านเจ้าอาวาสนะคะวัดหนองบวกส้มนะคะ ท่านไถ่ชีวิตโคมานะคะสองแม่ลูกนะคะ ขออนุญาตนะ ก็มาร่วมทำบุญกันได้นะคะ วัดหนองบวกส้มวัดที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ วัด ที่สถาปนาเป็นวัดล่าสุดนะคะ นะคะก็ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณพี่น้องทุกท่าน ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ก็จะเป็นอันนี้คุณแม่เขานะคะแม่เขานะคะนี่แม่ นี่แม่วัวที่ไถ่ชีวิตโคมาด้วยกันนะคะ แม่วัวนะคะ แม่วัวนะคะ คน รู้นะคะเขารู้ นี่เป็นแม่วัวที่พระอาจารย์ ท่านเจ้าอาวาสท่านไถ่ชีวิตโคมานะคะ นะคะ นี่เป็นแม่วัวนะคะ สองแม่ลูกที่ ท่านเจ้าอาวาสท่านไถ่ชีวิตโคมานะคะ ก็มาร่วมทำบุญกันได้นะคะนะคะ พี่น้องนะคะ ก็ ขอแนะนำนะคะ วัดหนองบวกส้มนะ วัดล่าสุดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่วัดที่หนึ่งร้อยสามสิบห้านะคะ มาร่วมทำบุญกันได้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ